หมอปลาน้ำฟ้าทิ้งชีวิตคุณหนู อยู่เรือนหอไม่หรูหราแต่เป็นสุข ยกสามีเป็นสัตบุรุษ หลายคนคงจะรู้กันอยู่แล้วว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสีมีภรรยาสวยมาก ซึ่งน้ำฟ้ารพัฒสอนก็ได้มาเปิดใจเล่าถึงความรักของเธอและหมอปลา พร้อมกับยืนยันเสียงหนักแน่นว่าเป็นเพราะหลงรักในความดีของผู้ชายคนนี้ ซึ่งหมอปลาและน้ำฟ้าเล่าให้ฟังว่าคบกันเข้าปีที่เจ็ดตอนแรกคิดว่าบ้าแต่พอมาฟังเขาก็บอกให้รวยบุญไม่ต้องรวยทรัพย์สินมีอะไรขายไปเลยมาเลี้ยงคน ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้มีความคิดแบบเดียวกับเขา ตอนแรกยังเห็นแก่ตัว แต่พอมาสัมผัสเขาและเขาสอนให้รู้จักแบ่งปันและเอื้ออาทรเขาบอกถ้าจากไปเอาเงินไปไม่ได้แต่เอาบุญไปได้ ก็เลยลองทำดูพอทำแล้วร่างกายและสุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่ายิ่งให้ยิ่งได้จริงๆเขาดีมากเขาเป็นสัตบุรุษที่น่ายกย่องจริงๆค่ะถ้าเห็นจากการกระทำและคำพูดตักข้าวให้คนกินได้มีคนมาแล้วมาใส่